ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ก็กลับมาชมกันต่อจากใน part แรกกันเลยสำหรับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินบนถนนพหลโยธิน ตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตั้งแต่แยกเกษตรถึงบริเวณห้าแยกลาดพร้าว ซึ่งใน part แรกเมื่อวันก่อนเราก็ได้ชมจุดที่เริ่มมีการรื้อถอนสายและเสาไฟออกไปบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะครับ และอย่างที่ผมบอกทิ้งท้ายไว้ในตอนจบของ part แรก คือในวันนี้เราจะมานั่งรถชมภาพบรรยากาศสองข้างทางตามแนวถนนพหลโยธิน ช่วงที่เตรียมจะกลายเป็นถนนไร้สายภายในสิ้นปีนี้ ตั้งแต่แยกเกษตรไปจนถึงห้าแยกลาดพร้าว เต็มระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรของโครงการเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเก็บภาพก่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เอาไว้รอเปรียบเทียบกันในวันที่ถนนพหลโยธินช่วงนี้สวยงามสบายตาขึ้นแล้วครับ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็มาออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มชมกันจากบริเวณแยกเกษตรบนถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้า ซึ่งผมต้องย้ำกับคุณผู้ชมว่าณวันที่เรามาถ่ายทำช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ทางฝั่งนี้ตลอดแนวไปจนถึงห้าแยกลาดพร้าว ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการรื้อถอนทั้งเสาและสายไฟสายสื่อสารออกนะครับ ในระหว่างที่ชมกันไปคุณผู้ชมก็ลองนึกภาพใช้จินตนาการกันไปก่อน ว่าเดี๋ยวพอสายไฟสายสื่อสารมากมายที่พันกันไปมาอยู่ข้างทาง ถูกรื้อออกไปหมดแล้วเนี่ย แต่ละพื้นที่ที่เราเดินทางผ่านจะมีหน้าตาเป็นยังไง ก่อนที่ภาพที่ว่านั้นจะกลายเป็นความจริงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับ ถึงแม้ว่าถนนทางฝั่งขวามือในช่วงนี้จะมีการรื้อถอนเสาและสายไฟออกไปจนหมดแล้ว อย่างที่เราไปเดินชมกันมาเมื่อ part หนึ่ง แต่ถ้าจะบอกว่าทางฝั่งซ้ายมือยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยก็ไม่ใช่นะครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างชัดๆก็คือ ตอนนี้เขาได้มีการรื้อสายไฟแรงสูงที่อยู่บนเสาสูงๆออกไปหมดแล้ว จะเหลือก็แต่สายไฟอีกแค่ไม่กี่เส้นบนเสาที่เตี้ยกว่า กับสารพัดสายสื่อสารที่เป็นตัวการของความยุ่งเหยิงที่แท้จริงครับ เดี๋ยวช่วงข้างหน้าหลังผ่านสถานีรถไฟฟ้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นกันชัดๆเลย กับแนวเสาไฟแรงสูงที่ตอนนี้ไม่มีสายเหลืออยู่บนยอดเสาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พอจะมองเห็นกันแล้วนะครับสำหรับเสาไฟฟ้าแรงสูงที่เป็นเสาคอนกรีตต้นสูงๆซึ่งมีระยะห่างมากกว่าเสาไฟปกติทั่วไป จะเห็นว่าตอนนี้เหลือแต่เสาอย่างเดียวแล้ว ส่วนสายบนยอดเสาก็ได้ถูกรื้อออกไปหมดแล้วครับ ตรงช่วงนี้เรากำลังขึ้นสะพานข้ามแยกเสนานิคม บริเวณหน้าตลาดบางเขน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่มีตึกแถวเก่าตั้งอยู่ตลอดแนว โดยภูมิทัศน์แถวนี้พอไม่มีเสาและสายต่างๆแล้วเนี่ยก็น่าจะดูดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ผมคิดว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าเอาจริงๆ ถ้ามีแค่สายไฟสำหรับจ่ายกระแสไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ย มันก็แทบจะไม่ได้ทำลายภูมิทัศน์อะไรเท่าไหร่หรอก เพราะโดยปกติสายไฟฟ้าที่อยู่บนเสาก็จะมีแค่ สามสี่ เส้น แล้วก็จัดวางอย่างมีระเบียบอยู่สูงสุดบนยอดเสาเลย แต่ที่เราเห็นพันกันเยอะๆเป็นร้อยๆสายในระดับต่ำที่พอจะขัดขวางระดับสายตา แล้วก็ไม่ได้มีระเบียบอะไรเลย จะพาดจะโยงยังไงก็ทำกันไป หลายจุดก็เอามาขดเป็นวงๆจนดูน่าเกลียด แล้วพอหนักมากๆก็ดึงรั้งให้เสาไฟเอียงไปเอียงมา สายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสายสื่อสารของหน่วยงานโทรคมนาคมต่างๆ ที่ให้บริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละนะครับ และเพราะการที่สายพวกนี้ถูกปล่อยปละละเลยกันมายาวนาน พอจะเอาลงดินกันทีนึงเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ ตั้งแต่เรื่องการหาผู้รับผิดชอบว่าสายไหนเป็นของใคร ยังใช้อยู่หรือไม่ใช้แล้ว ไปจนถึงเรื่องต้นทุนที่ไม่มีใครอยากแบกรับ เพราะว่าชินกับค่าใช้จ่ายถูกๆในการฝากพาดกับเสาข้างบน นั่นก็เป็นเหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้การนำสายไฟสายสื่อสารลงดินของบ้านเรากลายเป็นโจทย์ที่ไม่ง่าย และใช้เวลามากๆในการดำเนินการครับ ตอนนี้เราก็กำลังผ่านสะพานข้ามแยกรัชโยธิน มองออกไปจะเห็นวิวของตึกช้าง แลนด์มาร์คเก่าแก่ที่เคียงคู่แยกนี้มา ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ผ่านแยกนี้แล้วก็รู้สึกเสียดายเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบนถนนรัชดา ที่เกือบจะได้ต่อขยายมาเชื่อมกับสายสีเขียวตรงจุดนี้ แต่สุดท้ายก็เป็นอันยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว จากเหตุเรื่องความไม่ลงตัวทางผลประโยชน์ของผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสองสายครับ ตรงนี้ก็เป็นย่านชุมชนรอบๆสถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงช่วงนี้ที่เกาะกลางถนนจะมีทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์กอยู่ด้วย ส่วนสายสื่อสารบนเสาข้างทางก็ดูเหมือนจะยิ่งพันกันวุ่นวายหนักกว่าหลายๆช่วงที่ผ่านมาซะอีก เห็นแล้วก็รู้ได้ทันทีเลยว่าตลอดเวลานับสิบ สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้ต้นไม้ในเมืองของเราไม่ได้เติบโตให้ร่มเงาได้เต็มที่ ก็เพราะโดนสายไฟสายสื่อสารขวางอยู่นี่เอง ทำให้ต้องคอยตัดยอดตัดกิ่งหลบเสาหลบสาย เพราะอย่างนั้นเมื่อไหร่ที่กลายเป็นถนนไร้สายแล้ว ก็หวังว่าจะมีการปล่อยให้ต้นไม้ได้เติบโต ภายใต้การดูแลตัดแต่งโดยเจ้าหน้าที่รุกขกรอย่างถูกวิธี ชนิดที่ไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรกีดขวางกันได้สักทีนะครับ ทางซ้ายมือของเราตรงนี้ก็คือแดนเนรมิตเก่าที่ตอนนี้กลายมาเป็นตลาดจอร์จแฟร์ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่เป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อีกไม่นานหลังจากนี้ภูมิทัศน์ด้านหน้าก็คงจะได้สวยงามโล่งตา เป็นหน้าเป็นตากับบ้านเมืองขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายของเรากันแล้วครับ ตรงหน้าโลตัสลาดพร้าวบริเวณนี้เนี่ย ผมเคยแวะมาเดินสำรวจทางเท้าอยู่ครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ามีสภาพทรุดโทรมมากเลย ทั้งผุพังแล้วก็มีหาบเร่แผงลอยตั้งขวางกันเต็มไปหมดจนเดินผ่านแทบไม่ได้เลย ก็หวังว่าหลังจากดำเนินการรื้อถอนเสาไฟออกแล้ว จะมีการปรับปรุงทางเท้ากันต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็สิ้นสุดการเดินทางกันที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปปิดท้ายกันบนสกายวอล์กที่แถวหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวกันครับ ก็อย่างที่ผมพูดถึงไปตั้งแต่ตอนที่แล้ว ว่าหลังจากที่ทางเท้าริมถนนกลายเป็นพื้นที่ไร้สายไร้เสาแล้วเนี่ย ถ้ามีการปรับปรุงทางเท้าใหม่ แล้วก็อาจจะมีการตกแต่งสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะ พวกสตรีทเฟอร์นิเจอร์บ้างอะไรบ้างตามสมควร เหมือนอย่างหลังคาทางเดินเชื่อมระหว่างสถานีใต้ดินของ เอ็ม อาร์ ที กับบันไดเลื่อนทางขึ้นสกายวอล์กตรงนี้เนี่ย ก็จะยิ่งเป็นการยกระดับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามสมบูรณ์ขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะครับ นอกจากบนถนนพหลโยธินที่เรานั่งรถชมกันมาแล้ว ในบริเวณนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเส้นทางที่กำลังดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินต่อเนื่องกันอยู่ในโครงการเดียวกันเลยด้วย ก็คือตามแนวถนนลาดพร้าว ช่วงจากห้าแยกลาดพร้าวไปจนถึงแยกรัชดาลาดพร้าว ระยะทางอีกราวๆสองกิโลเมตร ซึ่งก็มีกำหนดแล้วเสร็จพร้อมๆกันคือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยงานระบบท่อร้อยสายใต้ดินก็คาดว่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเช่นกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มงานรื้อถอนให้ได้เห็นนะครับยังไงถ้ามีความคืบหน้าอะไร ทาง BangkokOnSite ก็จะรีบลงพื้นที่เก็บภาพและข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันโดยทันทีเลย ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ และที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดตลอด สอง ตอนต่อเนื่องนี้ ก็เป็นภาพบรรยากาศความคืบหน้าของถนนพหลโยธิน ที่กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งถนนไร้สายเส้นทางใหม่ในกรุงเทพมหานครของเราครับสำหรับใครที่สนใจติดตามอยากรู้ว่าตอนนี้ในกรุงเทพของเรา มีถนนสายไหนบ้างที่จะนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน แล้วแต่ละเส้นทางอยู่ในขั้นตอนไหนจะเอาลงเมื่อไหร่ มีแผนงานยังไงบ้าง ตอนนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงเขาก็ได้จัดทำแผนที่ Google Map ที่แสดงภาพพื้นที่ต่างๆ มีไฮไลท์สีแยกโครงการในแต่ละระยะเอาไว้ชัดเจน ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถสแกนเข้าไปดูกันได้ใน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอตอนนี้เลย หรือกดเข้าไปชมผ่านทางลิงก์ที่อยู่ใน description หรือคำอธิบายใต้คลิปก็ได้เช่นกันนะครับ และนอกจากโครงการที่เรามาชมกันในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปดูถนนไร้สายเส้นทางไหนอีก ก็สามารถร่วมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกัน แล้วผมจะพาไปสำรวจความคืบหน้า พร้อมรวบรวมมาให้ชมกันใน BangkokOnSite ไร้สาย เดอะซีรีส์ ตอนต่อๆไปครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็ช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยหรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ